สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะมาพบกับช่องบ่าวบ้านงิ้วคือเก่า มื้อนี้มาสิดเบ็ด คือเก่าเด้อ มื้อนี้พากันไปสิดเบ็ดไปหม้องใดก็บ่ถึก สตาร์เนาะบ่เข้าท่าเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง พากันลงอันนั้น เปิดผักบุ้งเนาะ <laughs> มาหาหม้องสิดเบ็ด <laughs> พากันเปียกน้ำเนาะ ไปลงหม้องใดก็บ่คัก หม้องหนึ่งไปอยู่เทิงอยู่เทิงพู้น ว่ามันแดดแรงเนาะ เพราะว่าก็แดดคือว่าแหละผักกระถินบางๆหนึ่งมีแต่กกกระถินต้นเดียวต้นบางๆร้อนบ่ร้อน พากันแหวกเนาะแหวกออก <laughs> เอาผักบุ้ง แหวกออกมาสีดเบ็ด เออคักหลายคักเดะ ผักบุ้งก็หลายพี่น้องแต่แต่ว่าฝั่งนั้นบ่ข้ามไปฝั่งนั้นฝั่งนั้นมันก็ตึกได้กันเนาะฝั่งนั้นเนาะ ฝั่งนั้นก็สิได้คือกัน มันก็แปลนคือกันมันพากันไป แต่ว่านี้แต่ว่าอยู่เทิงก็มีคือกัน คนเขานั่งอยู่เนาะ เพิ่นนั่งอยู่ อยู่เทิงเพิ่นนั่งสองคนก็เลยพากันมาแหวกอยู่นี่ <laughs> ใหม่บ่ครับ หาไม้ให้เพิ่นก่อนเนาะ พากันนั่งไสก็บ่คัก บ่ท้อนี่ผมอยู่นี่กองกว่าเนาะ มันก็บ่ร้อนแต่มันก็ มาสายหลายก็บ่ทันเขา เขามานั่งก่อน หาไม้ไปค้ำผักบุ้ง เฮ็ดส่ำหม้องหว่านแหพี่น้องเอ้ย เด้อ บ่คันบ่ <laughs> แต่อยู่ว่าก็อยู่ซื่อบ่เป็น <laughs> ใส่ก็บ่ท้ออยู่นี่ มันก็หลายดีเนาะผักบุ้งเนาะ พู้น ทางพู้นก็มีอยู่ เราลอยออกไปนอกพี่น้อง เอ๊ะ หาเบิ่งต่อไปเนาะ สิดึงมาโอ้ ต้นบักใหญ่เนาะ ดึงมาก็ไหลกับเพื่อนน้ำมันไหลเลยอยู่ อื้อ ย้านแต่คันเลยเนาะขึ้นมาตอนลงบ่คันเนาะก็ขึ้นมาอยู่ผมเด้อเครื่องเปียกอยากเมือแล้วบัดนี้ <laughs> คัน ไหลมาคือเก่า ใกล้จะฮอดจุดหมายปลายทางฮอดครึ่งแล้วเด้นี่ โอ้ มันลำใหญ่บ่ดึงมาเนาะ สิดึงมาได้ป๊า แต่กี้น้ำไหลเลยน้ำไหลเขาเจ้าตึกปลาตกปลาสวายได้เนาะ อันนี้มันน้ำก็มันก็จะปิดน้ำบ่รู้คือกันเซาไหลแล้ว ไหลขึ้นมาเทิงแล้วบัดนี้ลมพัดมันน้ำมันอยู่เนาะ โอ้ ลงทุนเกินหม้องนี้ หม้องว่างเยอะบักหลายๆบ่ไป บ่ท้อมาลึกอยู่เหอะ ไปกับเพื่อนแหล้ว ลงลงคันเมือเดียวกันเนาะให้ไปลงกันเนาะ ให้ลงสองคนเราหั้นแหละ <laughs> เราบ่คัน มันบ่ไหวคัน ลงน้ำ คันแห้งก็แดดก็แดดร้อนก็ร้อน กองครัวเนาะ อันนี้ก็ครัว ได้แล้วทุกคนได้แล้วตกได้แล้วบัดนี้ <laughs> สิไหลมาหาคืนจักไหลมาหากันคืนบ่จักนี่ <laughs> เด็กเบ็ดเนาะสี่ห้าคันพู้น เหยื่อ อ่ะตกได้แล้วลงประมาณสองสามคันนะลงได้ ได้จีกันเลยเด้อนี่ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดได้เด้อทุกคนเนาะ ลงไปแล้วสี่คันคันที่ห้ากำลังสิแกง
ตีก่อนเลย ตีแล้วเราฝัน
เบิดแล้วเด้ เหลือแต่เกาะสี่ห้าเนี่ย ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปโดนเติบเด้อทุกคน ปลาก็ยังบ่กินจักตัวเนาะ จะเป็นมื้ออิหยังของมัน แต่ว่าปลานี่สิขึ้นดีแต่ปลาสวาย อะไรผักขึ้นไหลขึ้นเนาะ คือใส่น้ำบ่ไหลดีกว่าเนี่ยน้ำมันอยู่ ลม ลมพัดมันไหลขึ้นมา <laughs> แทนที่สิไหลลงอันนี้ไหลขึ้น <laughs> โอ้สุดยอดนะ พู้นก็มีคนนั่งเนาะหลายคนอยู่โอ้แดดบ่แดด โอ้คันเรานั่งอยู่มาแต่เหิงปานนี้ <laughs> ร้อนกว่าอยู่นี่ซ้ำ เยอะทุกคนตัวแรกแหกมัน <laughs> คือปลาซัคเกอร์บุ้ยปลาสวายเออบ่แม่นปลาสวายนะปลาซัคเกอร์ปลาดูดฝุ่นแต่อยู่บ้านเอิ้นหยังปลาแขบ่แม่นติปลาแขคนละอย่างกันเนาะ
อะไรยะ
เออทุกคนสิลองจี่ปลาซัคเกอร์กินลองเบิ่งเนาะเห็นเขาจี่ใน YouTube คือสิแซ่บลองเผาลองเบิ่งแล้วสิดังไฟก่อนเนาะแต่มีว่าสิปิ้งปลาซัคเกอร์กินบ่ได้ปิ้งกันเนาะอันนี้ปลาไว้ให้ละเออลืมเอากับไฟมาบ่ทันถึงเวลาของมันลืมกับไฟจนได้ว่าสิปิ้งกินลองเบิ่งเห็นใน YouTube เขาเฮ็ดเนาะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดคักแน่เฮ็ดทางพู้นเขาเจ้าก็เลี้ยงไก่ตีไก่เนาะทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็ผ่านไปสองชั่วโมงเนาะปลาก็ยังบ่กินเบ็ดจักโตกินแต่ปลาโดตัวเดียวไอ้ที่เหยื่อผักไอ้ก็ไหลขึ้นผักตกแต่ที่สิไหลลงไหลขึ้นน้ำบ่ไหลเนาะเป็นน้ำคลองเบ็ดหาหกคันปลาไปกินพอโตยอมลุ้นกันต่อไปย่านตอบรับแล้วเด้อทุกคนดึงสองเทื่อเนาะแต่บ่อยู่กิ้ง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 สองเทื่อบ่อยู่จักเทื่อเลยนี่น่ะบ่าวกำลังแกงใหม่เนาะถึงเก็บไว้สองคันเนาะเพราะว่ามันบ่กินนี่ยามทางโอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้องลมพัดเย็นๆนั่งยามแลงเนาะอยู่ห้องก็จักเฮ็ดอิหยังร้อนหลายเออทุกคนเวลาผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงเนาะบาทเดียวสองลังเลยรอท่าอ้าวบ่ติดซ้ำตอนนั้นดึงวัดวัดบ่ทันรอท่ามานานแสนนาน <laughs> หนึ่งตัวโอ้หาติดกันเนาะเตาแกงเบ็ดกันเด้อบัดเหยื่อเนาะ
จะต้อง
แต้มสองทุกคนโอ้ใหญ่ใสงามๆ
ให้มันกิน ไข่ด้วยเนี่ยไข่ปลา
<laughs> อุ๊
ปลาไข่นั่นนะ
ตายแล้วจักทุกคนใส่งามไปใส่กระสังก่อนแต้มที่สองแต้มที่สองใส่งามกำลังสิกินเนาะบ่รู้ว่าจะได้บ่ได้ถ่ายแล้วจะกลับมาเปิดก็ได้
เออให้
นึ่งแล้วก็หยุด นึ่งแล้วก็หยุดทุกคน กว่าซ้ำสิกิน โอ้ มาลงแต่บ่ายโมงจนสองสามโมงยังกิน โหดเกิน กินยากกินช้าลงหมดเบิ่งนะ ไปเบิ่งหั่น อยู่บ่ บ่อยู่ คนแต้มที่สาม ไซส์งามๆ แจ๋ว สวย แบบนี้พอมีกำลังใจขึ้นมาเด้ งามๆ
เปิดหมายใหม่ครับ
เป็นไม้ใหม่เนาะ ใกล้ๆกับหม่องหม่องอยู่เนาะ มาลองเบิ่ง ลงทุนไปดูผักบุ้งขนาดนี้
ส่งได้อยู่
ไปไสสิบ่กิน ฮะ
มันส่งได้ลืมเออ
นี่เป็นปลาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ที่ได้มามื้อหนึ่งสามตัว ปลาขาวสอง ปลานิลตัวหนึ่งเนาะ ปลาที่ได้มา มาสองสามชั่วโมง เด้อทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ สิเตรียมตัวเมือเก็บของเก็บสิ่งเมือไผเข้าเบิ่ง ไผเลื่อนผ่านเขาเห็นเขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย.